ฉันได้เว้ากับเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขามาก็มีแต่ปิดไม่บ่ค่อยได้พูดกับเพื่อนเนาะ เอาเฮ็ดปากมุมมับมุมมับที่มันนี่ว่าเฮาเว้ามากนะคะพี่น้อง ฉันก็บ่แม่น หุ่นยนต์เนาะจะมานั่งอยู่ซื่อๆเนาะ หุ่นยนต์เบิดถ่านบ่พี่น้อง อดสาเอาสามเดือนต่างคนต่างอดสา กันและกัน ไม้ไม้เบื่อไม้เมานะคะ ขอเพียงแต่เขียนมา อืมพู้นละเที่ยงคืนพู้นละเขาจั่งสิเซาบีบแตร อ้าว Google ฉันก็บ่ทำงานบัดนี้ Google มีปัญหา ปักหมุดบ่ได้นะคะพี่น้อง อืม ฉันเขียนอิหยังผิด เป็นที่เน็ตหรือเปล่าไม่สามารถ ปักหมุดได้นะ ขอบคุณด้วยค่ะอยู่ด้วยกัน อ้าวมันเป็นนำเน็ตบ่พี่น้อง มันหมุนแหม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เข้ามา subscribe กดไลค์กดใจให้เด้อค่ะ ช่อง Chanisara channel ซารายินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคน ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะแวะเวียนเข้ามาเติมกำลังใจให้ไลฟ์ตั้งนาน เพื่อนก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาส่งกำลังใจให้อยู่ไม่ขาดเนาะเปิดบ้านรับกำลังใจเนาะ อืมถ้าเปิดจะมีเสียงรบกวนหลายอย่างนะคะ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกในการเปิดบ้านเนาะ สะสมกิโลเมตรเพื่อนๆก็ รู้รู้อยู่หรอกเนาะค่ะ ว่าบ้าน Chanisara จะเปิดบ้านแนวนี้นะ แนวปิดเสียงแล้วก็พาเพื่อนๆไปอยู่ ระเบียง แสงสีเสียงข้างนอกค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อแวะมาเติมกำลังใจให้กัน ขอบคุณมิตรภาพ friendship นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็จะหนูโดนแกล้ง อืม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกกำลังใจด้วยค่ะ จะปิดบ้านพัก พักสักแป๊บก่อน แล้วค่อยเปิดบ้านใหม่เนาะ ให้เพื่อนๆ ได้พักเช่นกันค่ะ คืนเวลาให้กับเพื่อนๆ ขอบคุณมิตรภาพ friendship ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนชาวทูบทุกคนด้วยค่ะ ชาวโซเชียลมีเดียเนาะ ค่ะแล้วค่อยเจอกันใหม่ See